Rainbow Cute Channel
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกค น วันนี้เนี่ยพี่หมี่แล้วก็พี่มายด์นะคะ จะมาเล่นเกมอะไรคะพี่หมี่
เกมทายเงาเจ้าหญิงดิสนีย์
ใช่ก็คือแบบว่าอยากเล่นมากๆเลยนะคะ ใครที่ชอบดูดิสนีย์นะ ก็มาร่วมทายไปพร้อมๆกับพวกเราเลย
แล้ววันนี้นะคะทุกคนเราก็ได้แรงบันดาลใจจากช่องแบงค์ซันเดย์
ใช่แล้วใครที่ชอบแบบว่าเจ้าหญิงดิสนีย์นะคะ ก็สามารถไปดูช่องพี่แบงค์ซันเดย์ได้เลยนะคะ แล้วก็กติกาของเรานั่นก็คือ เวลาถ้าเราจะตอบนะ ให้เราสองคนเขียนใส่กระดานแล้วค่อยเปิดพร้อมกันนะคะ
งั้นเราไปเริ่มตัวแรกกันเลย
มาทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มตัวแรกกันดีกว่านะคะ ตัวแรกนั่นก็คือ โหง่ายมาก
เรา
ตัวนี้คือง่ายมาก
จะไม่ลอกกัน
โอเคเดี๋ยวเขียนคือกระดานใหญ่มากด้วย ระหว่างนี้น้องๆก็คือแบบว่าทายไปพร้อมๆกับพวกเราเลย
เปิดแล้ว หนึ่ง
สอง
สองสาม
สาม ตื้อดึง
ซินเดอเรลล่า
ใช่ซินเดอเรลล่า ไม่รู้เขียนถูกหรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกัน
ดูเฉลย
นะฮะเฉลยแล้วนะครับคนแรกนี่คือ
ดูเฉลยนะคะว่า พี่หมีพี่มายด์เนี่ยเย
ซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่า
้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวที่สองมาดูกันว่าตัวที่สองของเราคือ
เค รู้เลย
โห ตัวนี้ง่ายมาก เป็นตัวละครที่พี่ชอบดูมากๆเลยนะ
เสร็จแล้ว หนึ่ง
สองสาม
สองสาม
ดื้อดึงเอลซ่า
เอลซ่า
เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกัน มาดูเฉลยนะคะว่า จะใช่เอลซ่าหรือเปล่า
อันนี้เนี่ยง่ายสุดๆเลยนะฮะถ้ายืนนะฮะแล้วก็มือขนาดนี้นั่นก็คือ
หรือเปล่าหรือเปล่า
เอลซ่า
เย
ถูกต้อ้
นั่นเอง ต่อไปเงาที่
ง
3 ครับ
ต่อไปตัวที่สาม
ตัวที่สามค่ะทุกคน
โอ
รู้เล้ ย
ตัวที่สามก็ง่ายเหมือนกันนะ ระหว่างนี้น้องๆก็ทายไปพร้อมๆกับพี่หมีพี่มายด์เลยนะ แล้วก็มาดูกันว่าน้องๆเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่กัน โอเค
เสร็จยังหนึ่งสองสาม
สองสาม
อาร่า
ตื้อเดิมออโรร่า
เฮ้ยเราทำแม่ยิ้มเหมือนกัน
เอาแต่ฉันเขียนลอลิง ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูเฉลย มาดูเฉลยกันว่าจะเป็น
อันนี้ก็ไม่ยากเช่นกันนะฮะสังเกตได้จากมงกุฎนั่นเองนะฮะ
ออโรร่าหรือเปล่า ถูกไหมถูกไหม
เฉลยครับ เจ้าหญิงออโรรา
เย้
ถูกต้อง
นั่นเอง คนที่ 4 ครับ
ตัวต่อไปนะคะ ตัวที่สี่
ตัวที่สี่
อุ้ย
ตอนแรกนึกว่าปลากระเพียน
คือ ยิมนาสติกเวอร์ชืบชืบ ยังเสร็จยัง
หนึ่งสองสาม
ทาดา
อาเรียล
แอเรียล
ทุกคนเราใจตรงกันเกินเราวาดปลาเหมือนกัน
มีปลาด้วย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคำตอบคือแอเรียลจริงไหมนะถูกไหมถูกไหม
ตอบกันได้ไหมอ่ะเฉลยแล้วนะครับคนที่ 4 คือ แอเรียล
เย้
คนที่สี่นี้ออกแนวแกล้งนิดนึงนะครับผม
แอเรียล ตัวต่อมาใช่ไหมตัวที่ห้าใช่ไหมพี่
ต่อไป คนที่ห้าครับ
ใช่
หมี่ตัวที่ห้า
ตัวที่ห้า
อุ้ย อุ้ยอันนี้ก็ง่ายอ่ะใครเป็นสายดิสนีย์น่าจะรู้จักนะ
เราจะผิดสักข้อหรือเปล่า
ถ้าใครผิดแสดงว่า ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ ดิสนีย์
หนึ่งสองสาม
ตือ
จัสมินจัสมิน
จัสมินถูกไหมถูกไหม
คนที่ห้าคือ จัสมิน
ถั่วตึง
เย
ต่อไปคนที่หกนี่เด็ดค้รับเด็ดครับ
จัสมินนะค
ต่อ
ต่อไป
ะ
ไปตัวที่
คนที่หก
ตัวที่หก
หก
ตัวที่หกคืออุ้ย
อุ๊ยอะไรอ่ะ
อุ้ย อุ้ยฉันว่าฉันรู้ละ
เฮ้ยมันชื่ออะไรวะอ๋อ
ตัวนี้แอบแบบ
แต่ใช่หรือเปล่าไม่รู้อ่ะหนึ่ง
เอายัง สองสาม
สองสาม ลาพันเซล
ราพันเซล คือตอนแรกอะ ตกใจนึกว่าเป็นตัวร้ายเว้ยเธอ
เออ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะถูกหรือเปล่านะ ราพันเซล
ถูกไหม
เฉลยคนที่หกครับคนที่หก
คือที่เห็นอะ
เหมือนเส้นที่หายตี้เหล่า
คือ ราพันเซล
ไม่ถูก
ต่อไปคนที่เจ็ดนะครับคนที่เจ็ดครับ
โอเคเราไปดูตัวต่อไปเลยดีกว่า
ตัวต่อไปตัวที่เจ็ด
ตัวที่เจ็ด อ๋อ
อุ้ย
เธอรู้ยังเนี่ย
คืออะไรอ่ะ คือ นึกออกอยู่แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
เสร็จแล้ว ง่ายมาก
อุ้ย อุ้ยรอบนี้พี่อาจจะผิดก็ได้ทุกคน
วะ ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้นะคะ
ไม่รู้ถูกหรือเปล่า หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสโนไวท์
คือเดิม สโนไวท์
เฮ้ยถูกได้ไงอ่ะ อะไรอ่ะ
คือตอนแรกอะแอบลังเลระหว่างสโนไวท์กับซินโดเรลล่าตรงรองเท้า
คนที่เจ็ดง่ายมากเลยนะฮะเฉลยครับ สโนไวท์
เย
เย้ทุก
้
ต่อไปครับเจ้าหญิงคนที่ 8นะฮะย้ำอีกทีนะว่า
คนถูก
ตอนนี้เรายังไม่ผิดสักข้อเลยนะทุกคนมาดูกัน
เจ้าหญิงจริงๆนะ เอ้าเจ้าหญิงคนที่ 8 มา
แต่คลิปนี้มันจะสั้นเกินไปปะอุ้ยอะไรอ่ะ
ต่อข้อที่แปด อุ้ย อะไรอะ
รู้แล้ว แต่ใช่หรือเปล่าไม่รู้
ทำไมเหมือนมีหนามออกมาที่ตูดอุ้ยตัวอะไรอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ใช่หรือเปล่าฉันไม่รู้อ่ะ
ทุกคนเจ้าหญิงดิสนีย์คนไหนถือดาบไม่รู้อันนี้เดา
ฉันก็เดา
ยัง
คืออะไรหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
มูหลาน
เดิ มูหลาน
จะรู้กันอีกแล้ว
ใช่แต่ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะพี่หมี่พี่มายอ่ะ
แบบ ตอนที่ไปฝึกในค่ายทหารเนาะ
นะ
ไม่รู้มาลุ้นกันว่าเราจะถูก
คนที่ 8 มีใครตอบได้ไหมครับคนที่8 คือมูหลาน
ใช่หรือเปล่า ถูกต้อง
ต่อไปคนที่9นะครับไปดูกันเลย
ถูกได้ไงก่อน
เออนึกว่าจะไม่ถูก
ตอนที่เก้า
นี่
รู้แล้วแค่เห็นผมก็รู้เลย
อ๋อรู้ละ
หนึ่
แล้วกระดานคือใหญ่ไม่ไหว
งสองสาม
ตาดาเบ
เบ ล
ล ถูกไหม
ใช่หรือเปล่า
น่าจะใช่นะเพราะว่าตรงผมตรงเนี้ยเขาเป็นเหมื
ต่อกันได้
เฮ้ย
อน
ไหมครับ
แต่คลิป
กบ
คนที่ 9คือ
แบบสั้นมากเลยอ่ะ
ผมเหมือนกบ
เจ้าหญิงเบลนั่นเอง
เฮ้ยถูก
คือเรายังไม่ตอบผิดเลยนะเนี่ยทุกคน
ทุกคนมันสั้นมากเลยอ่ะ
ก็เดี๋ยวไปต่อไงต่อไปตัวที่10วิ
อะไรอ่ะ
อะไรอะทุกคน
ทุกคนอะไรอ่ะ
เฮ้ย ตัวนี้อาจจะผิดก็ได้นะเนี่ย
ใครอะ
ไหนผมน้อง <laughs> ทำไมผมน้องมีอยู่กระจุกหนึ่ง ต้องเดาแล้วแหละ
กระโปรงบานมาก
ในข้อที่10น้องๆก็อย่าลืมทายมากันด้วยนะคะ
เฮ้ย
ว่าคือตัวอะไรเนาะ มาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าเราจะถูกไหม
หนึ่งสองสาม
เดิม
แต่ในใจฉันมี ไอ อะไรวะแอนนาตอนที่ใส่ชุดกันหนาว
ไม่รู้อ่ะ หรอ
ที่มาถึง
งั้นเดี๋ยวมาดู
แต่ฉันว่าเทียน่าเพราะไอ
เรามาดูเฉลย
ผมข้างหน้าของเทียน่ามันเป็นอย่าง
ว่าคนที่ 10นี้ยากมากนะ
หรอ
เฉลยคนที่10ครับคนที่ 10 คือเจ้าหญิง
ไม่รู้อ่ะฉันก็เดามั่วๆว่าเป็นเทีย
ใคร
อันนานั่นเอ
เฮ้ ยวันที่ฉันคิดจริงๆเลยแอนน
ง
อันนา
า
คือแบบไอ้ตรงข้างล่างมันใช่ปะไม่เห็นเป็นขาเลยเว้ยทุกคนมันเป็นแบบว่ารวมๆกันอะนึกว่ามันใส่กระโปรง
ทุกคน แล้วฉันเกือบถูกแล้วฉันคิดว่าแอนนาแต่ฉันเขียนเทียน่า
โห สรุปข้อที่10ของเรานะคะ ข้อสุดท้ายคือเฟลไม่ได้คะแนน
ต่อไปนะคะทุกคนเราก็จะมาทายของคู่ใจของเจ้าหญิงดิสนีย์หรือว่าอาวุธนั่นเอง
ใช่มันก็จะเป็นของประจำกายหรือว่าของที่แบบว่าอยู่กับเจ้าหญิงดิสนีย์คนนั้นบ่อยที่สุดนะคะ มาดูกันว่า
ใช่
รอบนี้เราจะตอบถูกกี่ข้ออาจจะยากก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็น้องๆเนี่ยสามารถมาร่วมเล่นเกมกับพวกพี่ได้ด้วยนะ มาทายไปพร้อมๆกัน
ไปเลยข้อแรก
ข้อแรกของเราคือ ตื่นเต้นตื่นเต้น คือ โหง่ายมาก
โอ้ง่ายมา ก
อุ้ย
เขาบอกว่าจากง่ายไปยาก
เราต้องเขียนชื่อเจ้าหญิงใช่ไหม
ใช่ก็จากง่ายไปยากไงยากก็ยากสุด
หนึ่ง สอง สาม
จัสมิ
ตึงจัสมิน
น
โห อันนี้ง่าย ใครไม่รู้คือแบบ
ไปเลย
ใครไม่รู้คือนั่นแหละ
คือแบบ จบเห
เอียงแล้วก็ถ้าเราถูๆเนี่ยจะมีจินนี่จ๋าออกมา
จัสมินนั่นเองถูกต้องแล้วนะฮะ
ถูกต้อง
ต่อมาข้อที่2
ข้อที่สองคืออะไร
คือ โอ้ง่ายอ่ะ ง่ายมาก ระหว่างนี้น้องๆก็ร่วมทายไปกับพวกเราด้วยนะ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สโนไว
สโนไวท์เหมือนกัน
ท์ แต่ว่ารอบนี้ฉันไม่ได้วาดรูป คือคำตอบก็ต้องสโนไวท์ป้าถือแอปเปิลขนาดเนี้ย
ใครตอบไม่ได้คือแบบ
คือแบบ
สักพักโดนทัวร์ลง พี่คะหนูตอบไม่ได้ค่ะทำไมพี่โอ้
ทำไมพี่ต้องบูลลี่คะ
เซโน
มาดูเฉลย
ข้อที่2นะฮะเกี่ยวข้องกับเจ้าหญิง
อันนี้ข้อแรกๆมันก็จะง่ายอยู่นะคะทุก
สโนไว ท์เย
สโนไวท์นั่น้เอง
คน
ข้อที่2 เราก็ถูกไปอีกรอบหนึ่งนะคะ
นะฮะข้อที่ 2 นี้แจกคะแนนมาก
ข้อแรกๆมันก็จะง่ายอยู่
ใช่ ข้อที่ 3
ข้อที่สา ม
คือ วีนี่ก็ง่าย อันนี้ชอบดูบ่อยมาก อันนี้ก็ง่ายนะ น้องๆก็ทายไปด้วยเลยว่ากระทะเนี่ยเป็นของคู่ใจของใคร
หนึ่งสองสาม
ทาดาลาพันเซล
ลาพันเซล
เย
ฉากที่เจ้าชายขึ้นมาแล้วก็เอากระถาตีหัวปึ้ง
้ ใช่ ใช่ลาพันเซลเขาจะมีกระทะหนึ่งอันนะคะ แบบเป็นของคู่กายคู่ใจ
กระทะนี้เกี่ยวข้องกับเจ้าหญิงดิสนีย์ที่มีชื่อว่า
ไว้ป้องกันตัว
ราพันเซล
ลาพันเซล
ราพันเซลนั่นเองนะครับ
เย้
ต่อไปข้อที่สี่ข้อที่สี่ของเรา
ไปกันต่อ
อู้อันนี้ก็ง่าย
คือเราข้ามไปเลยได้หรือไม่
ขึ้นมาปุ๊บก็คือรู้เลย ได้แล้วได้แล้ว
หนึ่งสองสาม
ทาดา
เอลซ่า
เอลซา
เอลซ่า
ใช่ก็คือแบบว่าเป็นเกล็ดหิมะนะคะทุกคน เกล็ดหิมะของเอลซ่าเพราะว่าเอลซ่าเนี่ยเขาจะมีพลังวิเศษเกี่ยวกับ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
คำตอบคือเอลซ่า
ผมมาแจกคะแนนบอกแล้วนะ
อะไรวะ
ข้อที่ห้า
อุ๊ยอะไรอ่ะ
ฟักทอง
เรื่องอะไรใช้ฟักทอง
<laughs> เรื่องอะไรคือเจ้าหญิงดิสนีย์ใช้ฟักทอง
มันมีด้วยเหรอ
อ๋อฉันรู้ละ
อะไรอ่ะ
อุ๊ยอันนี้ง่าย เธออันนี้ง่ายจริง
อะไร
ทุกคนรู้ไหมทุกคนทายไปด้วยกับพร้อมกับพี่หมี่พี่มาย
ฉันเดาเลย เฮียน่า
ซินเดอเรลล่า
อ๋อ
ซินเดอเรลล่าทุกคน ตอนแรกพี่ก็นึกไม่ออกว่ามันคือแบบว่า
นึกไม่ถึง รถฟักทองเลยอ่ะ
ซินเดอเรลล่าเขาจะมีรถฟักทองที่แบบว่านางฟ้าเขาเสกมาให้ใช่ไหม
ทุกคน
แล้วก็มีหนูเนี่ยโดนเสกเป็นม้าให้ไปพาเจ้าหญิงเนี่ยไปงานเต้นรำฟักทองแม่งเป็นรถฟักทอง
5ใช่ไหม ฟักทองนะฮะเกี่ยวข้องกับเจ้าหญิง
แบบคู่กันของซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่า
พี่เมย์ผิดค่ะทุกค
ซินเดอเรลล่านะครับ
น
รอบนี้พี่หมีผิดแล้วก็รวมกับรอบที่แล้วคือผิด2คะแนนแล้ว
กลายเป็นรถม้าฟักทองนั่นเอง โอเค
ต่อมาข้อที่6เริ่มละ
อุ้ยรู้
อ๋อฉันว่าใช่
ชื่ออะไรวะ
ใช่ปะ
หนึ่งสองสาม โมอาน่า
ฉันตอบแอเรียล
โมอาน่า
หรอ ฉันไม่รู้ว่า
ดู ลายดูลายนึกถึงพ่อเลยโมอาน่าแน่นอน
อ๋อที่ผมฟูฟูใช่ไหม
จะถูกหรือไม่พี่แบงค์เฉลยแล้วนะ
ใช่
ที่เป็นท้องทะเล
เกี่ยวข้องกับ โมอาน่านั่นเองนะครับ
พี่หมีตอบถูกไปนะคะ ตอนนี้คะแนนเราสองคนคือเท่ากัน เรียนนี้ง่าย
อ๋อ
ข้อที่ 7เข็มปั่นได
เอ้ยเขียน้ผิดเขียน
ข้อที่7ของเรานะคะ
เสร็จแล้ว
ก็จะเป็นเข็มปั่นได้นะ
หนึ่งสองสาม ออโรร่า
ออโรล่า
ออโรร
เย
เย้
านั่นเองนะค้รับ
ออโรราถูกตอบไปข้อที่8
คุ้นๆน่ะอะไรอ่ะ
มันเหมือนที่เปิดไวน์อะยากละ
เปิดวายใครเปิดวายทุกคนนี้ยากมากเลยอ่ะเราก็จะมั่วไปเลย
เออรอบนี้เราก็จะมั่วฉันตอบแล้ว
หนึ่งสองสาม เทียน่า
เออฉันก็ตอบเทียน่าแต่ว่า ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวเรามาดู
ผิด
เฉลย
เฉลย
แน่นอนโพคาฮอนทัสเหรอ
แล้วนะ แอเรียลนั่นเอง
ทำไมเป็นของแอเรียลล่ะ
ใครตอบถูกไปข้อนี้แอเรียลเกี่ยวข้องอะไรกับเจ้าที่เปิดขวด เจ้าที่เปิดขวดนี้นะเป็นของสะสมของเจ้าหญิงแอเรียลนั่นเองนะจำได้ไหม
โอ้ยากเกิน
ยากเกินคุณพี่
ยากเกินคุณนายดูข้อที่9
อุ้ยนี่คุ้นๆน่ะ คุ้น
มั่วอีกแล้ว
ฉันก็มั่ว
หนึ่งสองสามเทียน่า <laughs> ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
ที่ฉันตอบเทียน่าเพราะข้างๆมันเหมือน
นี่คือหวีของเจ้าหญิงดิสนีย์ที่มีชื่อว่า
มงกุฎมันหรือเปล่า
ใช่
มูหลา
เย้
นโยโย่
ฉันว่าเหมือนฉันเคยเห็น
มันเกี่ยวข้องกับมูหลานฉากไหน
ทุกคนพี่มีผิดอีกแล้ว
ใช่ตอนนี้พี่นำ
ชื่อพี่นำเหรอ
เนี่ย
ไม่ฉันไม่เคยดู
นี
ยากไหมยากไห่มตอบกันได้ไหม
คือแบบว่า ตักผมลงไปนะคะเป็นหวีข้อสุดท้ายของเรานะคะข้อที่10มาดูกันว่าจะเป็นอะไร
ถ้าตอบได้นี่ถือว่าเก่งมากป่ะ
คือ อุ๊ย เหมือนจะไม่ยากนะฉันว่าฉันรู้
ใครอ่ะฉันตอบอันนี้ หนึ่งสองสาม
ต่อ ทาดา
โพคาฮอนทัส
โพคาฮอนทัส คือเรื่องเนี้ยไม่ได้ดูนานมากทุกคน
ฉันอ่ะไม่เคยดูเลยแต่ฉันเคยเห็นผ่านๆฉันนึกถึงขึ้นมาก็คือ
เกี่ยวข้องกับเจ้าหญิงที่มีชื่อว่า เมริดานั่นเองเจ้าหญิงเป็น
อ๋อ ฉันจำผิดคนฉันนึกถึง
แม่
อ๋อ
ธนูฉัน
ของเมริดานั่นเองนะที่กินขนมเข้าไปแล้วก็เหมือนเป็นขนมคำสาป
ก็คือเมอริด้า
เอ้าเราจำผิดเรื่องเหรอเนี่ย
อะไรอ่ะผิดอีกแล้วทุกคนพี่มีหยกแพ้อ่ะ
นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นทั้งหมดของเจ้าหญิงดิสนีย์นะจะมีทั้งเงาแล้วก็จะมีทั้งของคู่กายของเจ้าหญิงดิสนีย์นะคะน้องๆตอบได้กี่คะแนนก็คอมเมนต์บอกพวกพี่ใต้ล่างคอมเมนต์ได้เลย
คลิปนี้พวกพี่สองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะแล้วคลิปหน้าเนี่ยอยากให้พวกพี่เล่นอะไรก็คอมเมนต์บอกมาใต้ล่างได้เลยเนาะ
ใช่ก็คืออยากให้ทายอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยงั้นพวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย